สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ มีอาหารมาแต่เช้าเลย เนี่ย เอาเนี่ย
เออ ตรงนี้แหละ
เออ ตรง
เห็นฉาก
ของครัวหลังไมค์แหละ
เห็นฝีมือหน่อย
ไอ้หมี ไอ้หมี
ก็ ไป เราเข้าฉากซะหน่อย
ไป มา เข้าฉาก เข้าเฟรม
โอ้โห กดไทยอีก
ไปแล้ว
เออ ครับผม สวัสดีครับ หลังจากที่ มาหรือยัง เมื่อคืนของมาถึงเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีส่งสิ่งนี้มาให้ทุกคน
โอ้ สุดเสียง ปลา
นี่ ครับผม มันคือปลาทู
ปลาทูเค็ม
เค็ม
ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่
เนอะ
เออ เค็มเค็มอยู่
เนอะ โอเค เดี๋ยว ครับผม
มอบให้พี่บ่าว โอเค จากผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนาม
ครับผม ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ เรียบร้อย
ครับผม
เออ ไว้กิน
โอ้ อาหารเยอะเลย
นี่น่าจะกิโลหนึ่งมั้ง
โอ้ ครับผม
1 กิโล
โอ้โห
กุนเชียง
กินได้หลายวันนั่นนี่
เออ กิน
พอดี
ทั้งปิ้ง อดอาหารพอดี ทั้งทอด
พอดีอาหารไม่มี พอดีอาหารไม่พอดีครับผม
เออ
เออ
ปิ้งทั้งทอด
เออ ครับผม ครับ คนใจดีนะ ขอบคุณมากครับผม ครับ ครับผม
ผมก็กินแล้วเมื่อคืนตัวหนึ่งแล้วนี่
อร่อย อร่อยใช่ไหม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอยู่จ้ำ
เหรอ จ้ำใส่พริกสดเนาะ
จ้ำข้าวเหนียวนี่แหละ
เนาะ เรา <laughs> เอาไป วันนี้ไปทำอะไรต่อเนี่ย
นี่บ่
เออ มีอะไรครับ
น่าจะติดประตูหน้าต่าง
ฉาบเสร็จแล้วบ่ ฉาบบ่
เอาเรียบร้อย
ฉาบเสร็จแล้ว
เออ
โอ้ เก่งเลยว่ะ
ดูคลิปอยู่
เนาะ
ว่านี่ เออ
เนาะ
มัน
เต็มชอบไป
ขอบคุณครับ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว เออ ผลงานพี่บ่าวนะ
เออ
โอ้
สงสัยข้างในนะส่งมาก่อนเหรอ
ฮะ
ในคนเนาะ เร็วเนาะ
ไม่ ผมว่าไม่ทำพักวันจะปวดแขนว่ะ
วันนี้นอนทั้งวัน
แขนปวดมากเลย ไม่หายเลย
ตั้งแต่กับพี่สาวไปบอกไงว่า นาย
ฮะ
สมน้ำหน้าว่าหมอมันไม่รู้จะไปว่ะ
เออครับ พี่บ่าวปวดแขน
ถ้าไม่ทำก็ไม่ปวดนะ
ฮะ
ถ้าไม่ทำงานก็ไม่ปวด
ถ้าไม่ทำก็ไม่ปวด
เออ ถ้าทำมันก็ปวดเลยไปเลย มันไม่ใช่ มันเกี่ยวกับ
แต่เขาว่าปวดแล้วมันหายนะ ถ้าไปหาหมอนะ
เออ
เหรอ
เออ เห็นเขาว่ากันนะ
อยากไปกลัวแหละ
เออ นั่นแหละ ปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละ เกี่ยวเราไม่ต้องบ่น
เออ อยากไปเห็นหมอ
คิด อยากบอกอยู่ว่าไปหาหมอเถอะว่ะแก
เออ
แกพูดว่าไงรู้ไหม
ว่า
ระยะสุดท้าย
ค่อยไปหาหมอ
ค่อยไปหาหมอ เออ เออ โอเคว่ะ อย่าพูดอย่างนี้แหละ
ไปแล้วก็ตายเลย
ไประยะสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้จะตาย จะเต็ม
เพราะว่าเกิดมาไม่เคยไปหาหมอสักทีนะ ทำไงเนาะ
เออ เออ เข้าใจอยู่
เออ
เออ ไม่ต้องไปบังคับให้ปวดอย่างนั้นแหละ
นั่นแหละ
เออ
เออ ผมก็
ปวดก็นอน
ติดต่อกี่เนี่ย
เดี๋ยวผมก็
สมควรจะใช้คำว่า
แล้วมันต่อใส่
เออ ดี อย่าพูดอย่างนี้เลย สมน้ำหน้า
ไม่ ถ้า เพราะว่าผมทำงานหนักมากกว่า
อ๋อ
ถ้าไม่ทำมันก็ไม่เป็นไร
เขายังมีเหตุผลดีอยู่
ถ้าไม่ทำมันก็ไม่เลยนะ สบายก็มันก็เท่าไหร่ ถ้ายกของแล้วมันเป็นเลยอะ
ผมอยู่ตรงกลางแล้วกัน เออ ผมเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
หมอมือผมอยากไปอยู่แต่มันยังไงอะ มัน
เดินชมผลงานก่อน
วันนี้เสร็จแหละ วันนี้เสร็จ
พี่บ่าวขึงเชือกใส่นี่เลยเปล่า
มาทาน มาทาน
โอ้ ขึงเชือกใส่นี่เลย
มาทาน
แล้วทำไมมันไม่ตรงนะพี่บ่าว
ไหน
นี่นะ
เออ เสามัน
เชือกไปข้าง
ไม่
เสาไปข้างนี่
เสาเอียงแล้วนี่
อ๋อ เสาเอียง อ๋อ
ยกได้
แหม สงสัยหมาไปโดนเสา
เออทำอะไรนะทำไม่ตรงก็อายเขาเลย
เอออายเด้ นี่นะ
ดูประมูล
มาฐาน
โอ้
เดี๋ยว
ประมูลเลยไหนเนยเอาบ้านหลังนี้แหละประมูลเลยสุดยอดเลย
เออ แล้วก่อวันนี้เสร็จบ่
น่าเสร็จถ้าว่าดูรายก่อนน่าเสร็จดอก
เสร็จอยู่เนาะนี่เหลือนิดเดียวเองนี่
นี่
น่าจะเหลือแค่นี้นี่
ใช่นี่อ่ะ
เสร็จอยู่นี่ ก็เมื่อวานก่อนนี่บ่ได้
มันไม่ทำอะไรเมื่อวานเลยพักทั้งวันเมื่อวานเลย
ฮะ เอาเมื่อวานไม่ได้ทำบ่
ไม่ทำ
นอนทั้งวัน
เอาบ่
เออพักวันเลย
อันนี้ทำตั้งแต่วันก่อนบ่
เออก่อน
โอ้โอ้ยบล็อกก็จะเหลือนี่เนี่ยดูทรงนี่
เดี๋ยวเอาสามชั้นเลยแต่เลื่อนเลื่อนนิดหน่อยอ่ะ
อ๋ออันนี้คือจะตรงนี้จะสูงกว่าเพื่อน
ใช่
อ๋อ
สูงหน่อย
เออ
เดี๋ยวก็ฉาบไม้ระแนง
เออฉาบเอาเครื่องดิ
เออเดี๋ยว
เครื่องขัดดิ
เออคัดดิเอาขึ้นอยู่
เออเอาเครื่องไปเอาเครื่องดิ
เออ
ไหน
ฮะ
ไม่เลือได้ไงแต่ก่อนนะวางแผนว่าจะตรงนี้เป็นจะก่อบล็อก
อ้าวยังไงนี่
ทีนี้จะเก็บเปลี่ยนแผนใหม่แล้วจะ
เอายังไง
ดูเลื่อนทำไมลูก
ไม่รู้ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้แต่ยังไว้ทีหลังก่อน
ตัวนี้
ไว้ทีหลังไว้ทีหลังเพิ่งพูดตรงนั้นอ่ะ
สั่งมานะเพื่อตัวนี้ได้หนีได้
ตอนแรกก็เพื่อนเลย
ตรงนั้นด้วยก็อาจจะสูสีอยู่
เออ
แต่ไม่ได้ทำตรงนั้นไม่ทำดอกน่าจะมีบล็อกหรอกเป็นประตู
มันจะไปต่อละโน้น
สรุปจะเปลี่ยนแผนเป็นประตูแล้ว
ใช่
ไม่
จะยากเกินใช่ไหม
ประตูเลื่อนเลย
ฮะ
ประตูเลื่อนนี่เลื่อน
จะเอาเลื่อนบ่ยังจะเอาเลื่อนอีกบ่
เลื่อน
โอ้เอา
เลื่อนเลื่อนข้างเดียว
เลื่อนข้างเดียว เลื่อนทั้งหมดเลย
ในเลื่อนไอ้การคะแนน
อ๋อเลื่อน
ครึ่งหนึงครึ่งหนึงครึ่งหนึง
ครึ่งนึงไม่เอาเต็มแผงแล้ว
เต็มเต็มจะไปอยู่ในเลื่อนไปไหนล่ะนู่นเหรอ
ว้า
โน่นแหละสุดโน่นแหละ
เนาะ
ชนกำแพงโน่นแล้ว
เนาะเออก็ดีเนาะเสือ
เออ
เอามาหลักการก็มัน ดัง
แต่ว่าพอเราเลื่อนปุ๊บตรงนี้มันก็มันประตูมันจะไปบังเด้
ใช่ นี่แหละเราก็เอาเรื่องเฉพาะนี่ก่อนเฉพาะมันนี่แหละเฉพาะมันนี่แหละ
พอเลื่อนปุ๊บไอ้แผงประตูด้านหลังมันก็จะไปบัง
เออ
นะครับ
ไม่ช่วยเนาะ
แล้วแต่มันจะปิดนู่นแหละถึงจะสวย
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยพิจารณาตรงนี้
เออโอ้วงกบ
ก็ตามทำเอง
ไม้
อย่างดี
ใส่เหล็กหรือเปล่าหรือใส่ตะปูหรือเปล่า
ใส่ดิใส่ตู้ตู้แล้วนี่
เออโอเคนึกว่าไม่ใส่
ไม่ใส่ไม่ได้ไม่ใส่มันก็ไปหมดเลย
ตีลังกาเลยปิดประตูนะ
ใส่หมดเลย
เออ
ใส่น็อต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 อลูซิ่งอ่ะ
เออ
ยึด
จะไม่ยุดนุ่นด้วยวะ
ฮะไม่เดี๋ยวมัน
เดี๋ยว
ด้วยมันมีระแนงไง
ยึดอยู่แล้ว
มีระแนงไงมันมีตัวยึดด้วย
เออ
ตัวยึดระแนงก็ยึดไม่ได้เลย
นี่เห็นไหมนี่มันโยกเยกเวลาใส่ประตูมันจะงานเข้าได้เลย
มีอยู่เพราะเราต้องยึดไม้ระแนงต้องยึดไม้ใช่ไหมล่ะ
เออ
เราค้ำไม่ดีเลย
ต้องเอาไม้ใส่เนาะ
ไม้เพียบไม้เยอะแยะนู่น
ตัวอีกอันนั้นนะ
โอเคนะครับผม
ท่านมาดูผลงานพี่บ่าว
แกแหละ
ช่วยแล้วกินแล้ว
สวยซิงซิงไอ้ไปข้างหลังทีหลังทีหลังซิงเนี่ย
เออเวลาฉาบจะไปขัดมือได้เจ้า
เออนั่นแหละ
หนักได้
นี่กอล็อกล็อกนี่ล็อกไว้ล็อกไว้
เออ
ปิดประตูปิดไง
เปลี่ยน
ตัวนี้เป็นประตูนี่นะ
ประตูอะไรอีก
ประตูเก็บของไงข้างล่างไง
อ๋ออันนี้คือต้องล้างจานบอก
ใช่นี่ล้างถ้วยตรงนี้
อ๋อล้างถ้วยล้างจานอยู่ตรงนี้
ยาวยาวเลยช่องยาวเลยเก็บของหมดใต้นี่
โอ้ย ทำไมถึงจะเอาสูงอ่ะ ล้างถ้วยล้างจานมันต้องโล่งๆ
ไม่ แล้วก็มิดบังนี่ก็ นี่ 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 นี่ไง
เจ้าจะก่อกำแพงนี่ไม่ใช่เหรอ
นี่ เดี๋ยวก่อน ดูก่อน
ก่อกำแพงประมาณไหน
ก็อีก นี่ อีก นี่ประมาณนี้
เออ
แล้วซิงค์ก็จะก่อประมาณนี้
อ๋อ โอเค
เรียกที่วาง
อ๋อ
ที่วางพวกจานกะละมัง
โอ้ ออกแบบ
เออ
หรูหรา
แต่ตัวนี้อีกนาน อีกกอเข้ามา ของเงินมาก่อน
ฮะ
หลังสงกรานต์นั่นแหละ
เหรอ
ให้ของเงินมาก่อน
เออ
พาเขา
เอ้ย เขามีงบแล้ว
เดี๋ยว เออ งั้นมาซื้อซิงค์เลยก่อนเลย
เขาพร้อมอนุมัติแล้ว
เอาก็ได้ดิ ได้ดิ ไม่ยากดิ ใช่ไหมล่ะ
ช้าเอง
ใช่
งบเข้ามาแล้ว เหลือแต่คนทำ
อ๋อ เย็น
ไม่แน่ ผมดูแล้ว
เออ
อาจจะเสร็จหลังโน้น อาจจะไม่ได้ช่วย มาช่วยทำตรงนี้แหละ
ไม่ สงสัยเลย มันไม่ได้ไปหรอก
สงสัยเสร็จหลังโน้นแล้วอาจจะได้มาทำครัวช่วยพี่บ่าวส่งแล้วนี่
เออ น้องลูกเสร็จก่อนละ ทุกทางแล้ว
ฮะ
เอ็นในเสร็จก่อนละ
เหรอ
เออ
อย่าดูแล้ว
ผมจี้ ผมไม่ได้จี้ร้อน
พี่บ่าวแกปวดแขน
นั่นแหละ
ผมก็
ทำคนเดียวเลย มาม่าแม่ยังไม่เก่งเลย
ผมทำไปเล่นไปนอนไป ผมไม่เยอะผมอะ
คน ผมเป็นศิษย์
เออ
ชาวบ้าน
เออ
ชาวบ้านช่วยใช่ไหม
ให้กำลังใจทุกวัน
เดี๋ยว โอเคนะครับผม ก็ได้มามอบของให้ ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับ อาหาร
เออ
อาหารยำ ยำไม่มี
ครับผม
โอเค ขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
ดีครับ
ครับผม